ครับสวัสดีครับผมเอกจากนาทองฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาที่ฟาร์ม ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย ก็จะยังรกๆหน่อยอันนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว ก็วันนี้มาเปิดบ่อแล้วก็เจอ หนูตายตัวหนึ่ง ก็เลยหยิบมาดูนะแล้วก็ พอเห็นก็รู้สาเหตุเลยก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า ทำไม หนูมันถึงตายเดี๋ยวให้ดูก่อน ตรงนี้เอาออกมาแล้ว ตัวพ่อพันธุ์ซะด้วยตัวใหญ่ตัวนี้ นี่เลยครับน่าจะเพิ่งตายเมื่อคืนดูภายนอกก็ ปกติดีอ้วนๆขนเขินอะไรก็ ไม่มีบาดแผลอะไรนะครับ ตรงนี้ ทั่วไปแต่นี่เริ่มแข็งแล้วแต่เดี๋ยวมาดูนะครับมาดูสังเกต ดูที่ฟันของมันครับ ลองสังเกตดูที่ฟันของมันครับ ฟันล่างนะครับมันยาวชนทะลุเพดานนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม มันอ้าปากเหมือนต้องอ้าปากค้างนะครับซึ่งถ้าอ้าปากค้างก็แปลว่าจะกินอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับทีนี้ ครับผมก็อย่างที่บอกเอามาให้ดูกันเกี่ยวกับ เป็นหนึ่งสาเหตุที่หนู เราสามารถตายได้ก็คือตัวฟันของมันอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือฟันมันยาวค้ำปากจนมันไม่สามารถอ้าปากขยับปากหรืออะไรได้มันก็จะกินข้าวกินน้ำไม่ได้แล้วก็ ตายไปเอง ก็ ถือว่าเป็นความประมาทของตัวเองดีกว่าแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มาดูก็ซึ่งส่วนใหญ่วิธีแก้ก็คือเราจะใส่ไม้เนื้อแข็ง ลงไปในบ่อทุกบ่อซึ่งผมก็ใส่แต่จะใส่พวกหนูรุ่นๆเพลินหนูพ่อแม่พันธุ์ไม่ได้ใส่ลงไปก็ ไม่ได้คิด ไม่ได้ดูด้วยส่วนหนึ่งประมาทเอง พวกนี้ฟันมันจะยาว ขึ้นเรื่อยๆครับมันต้องหาอะไรกัดหาอะไรแทะผมเคยเลี้ยงกระต่ายเหมือนกัน กระต่ายที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะก็ต้องคอยตัดฟันมันทุกเดือนเหมือนกันฟันมันก็จะยาวมาค้ำกันเป๋ไปเป๋มามั่งก็แล้วแต่หนูก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวกันครับก็วิธีแก้ง่ายๆก็คือต้องใส่ไม้ไปจะได้ไม่เกิดการสูญเสียตรงนี้ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วย ยังสามารถที่จะโตยังสามารถที่จะให้ลูกให้อะไรเราได้เราไม่ได้ดูเองคือช่วงไม่มีเวลาพอดี อันนี้ก็โทษไม่ได้ประมาทเองก็ฝากไว้แล้วกันครับมือใหม่ ก็เข้ามาดูหรือใครที่ศึกษาเลี้ยงหนู ก็สาเหตุการตายอะไรอย่างนี้ก็ลองมาศึกษาดูถ้ามันตายก็จับมาดูหน่อยว่ามีบาดแผลมีอะไรมั้ง หลายๆอย่างครับตรงนี้การเลี้ยงหนูไม่มีคู่มืออะไรตายตัวแน่นอนเราต้องศึกษากันเองอีกทีหนึ่งหรือถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ดูจากใน YouTube ดูจาก ใน Google หรือเข้าไปที่ฟาร์มถามเขาก็ได้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงหรือว่ากำลังเลี้ยงอยู่อะไรอย่างนี้สาเหตุปัญหา ก็ตรงนี้นำมาฝากกันครับเป็นสาระดีๆครับจากนาทองฟาร์มพระนครศรีอยุธยามาฝากกันคลิปหน้ามีสาระอะไรดีๆจากนาทองฟาร์มพระนครศรีอยุธยามาฝากกันอีกก็ฝากไว้กันครับฝากกดไลค์ฝากติดตามไว้แล้วกันครับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยครับเดี๋ยว มาเล่าประสบการณ์ปัญหาหลายๆอย่างอีกทีหนึ่ง ก็เท่านี้เลยครับสวัสดีครับผม